ครับสวัสดีครับ วันนี้มีบทความมานำเสนอนะครับ เรื่องเดดซี ทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลก เดดซีทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลกและยังขึ้นชื่อได้ว่าเปรียบเสมือนสปาธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย เดดซีเป็นทะเลสาบปิดซึ่งไม่มีทางออกทะเล แร่ธาตุนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมเหล็กแมงกานีสทองแดงและสังกะสี พากันหลั่งไหลมา ทับถมมากมาย และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ทะเลสาบเดดซี มีความเข้มข้นของแร่ธาตุต่างๆมากจึงทำให้เป็นทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลก ที่ตั้งของเดดซีถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดในโลก จุดลึกสุดถึง 400 เมตร แต่จุดตื้นสุดไม่ถึง 5 เมตร ทะเลเดดซีไม่เคยมีใครตกลงไปตาย แม้จะกระโดดฆ่าตัวตายก็ตาม เพราะเหตุผลที่ว่าเพราะน้ำในทะเลเดดซีมีเกลือเป็นส่วนประกอบอยู่มากกว่า 33% ของแร่ธาตุทั้งหมด จึงเค็มกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง 7 เท่าและมีความหนาแน่นสูง เพราะเหตุนี้ทะเลเดดซีจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนว่ายน้ำไม่เป็นเพราะเมื่อลงไปในทะเลแล้ว ตัวจะลอยเองโดยอัตโนมัติ อย่างนี้ลงไปลอยคออ่านหนังสือหรือนอนกินขนมก็ได้ เพราะเหตุนี้ทะเลเดดซีจึงมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกก็ว่ากัน ว่าโคลนในทะเลช่วยรักษาโรคไขข้อและอาการปวดเส้นประสาทได้ แต่เนื่องจาก ในน้ำมีเกลือมากถึงไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลย มีนักเดินทางจำนวนไม่น้อยที่ตั้งอกตั้งใจมาและคอย ลอยคอในเดดซีเพราะอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น หลายคนมารักษาและบำบัดโรคภัยในร่างกาย บางคนเพราะ อยากบำรุงบำเรอ ผิวพรรณให้ มีสุขภาพดี ขอบคุณครับ